ทหารเกณฑ์ ทางภาคเหนือติดเชื้อเอดส์กันถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบแปด สิบเก้า ในหลายจังหวัด คนยี่สิบ คนร้อยคนติดเชื้อเอดส์ถึง สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ คนเนี่ยไม่ใช่เรื่องธรรมดา นะ มันเป็นเรื่องที่รุนแรงมาก แต่รัฐบาลก็พยายามสู้กับโรคร้ายนี้ พยายามรณรงค์แต่การรณรงค์ก็เกิดความผิดพลาด ตรงที่ว่าไปทำให้คนกลัว ทำให้คนกลัวเพื่อไม่ไปเที่ยวผู้หญิงบริการ เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในเรื่องของการเที่ยว การใช้เข็มฉีดยาเสพติดร่วมกัน ก็คงมีสองเรื่องสำคัญสำคัญตอนนั้น ก็ทำให้ดีขึ้นมาก แต่อีกด้านหนึ่งก็เกิดผลเสียตรงที่ว่าประชาชนส่วนใหญ่นั้น เกิดความกลัวความรังเกียจผู้ป่วยไปด้วย สารภาพไปเจอผู้ป่วยโรคเอดส์คนแรกในชีวิตที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง แล้วก็มีผู้ป่วยตายกับมือในวันที่ไปวันแรกเลยนะ จนทำให้ต้องมาผูกพันอยู่กับเอดส์จนถึงวินาทีนี้เนี่ยอยู่กับโรคเอดส์ตลอดมากว่าสิบห้าปี ไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วตอนนี้ ไปทางไหนคนจำไม่ได้เนี่ยหลวงพ่อเอดส์หลวงพ่อเอดส์ นะ พระอุดมประชาธร คนลพบุรีจำไม่ได้เลย แต่บอกหลวงพ่อเอดส์อ๋อนะ บางคนดีหน่อยเอ้ยเนี่ยหลวงพ่อวัดตวัดดำพุก็ยังให้เกียรติเอาชื่อวัดมาต่อหลวงพ่อ นะ คนที่จำไม่ค่อยได้ไงหลวงพ่อเอดส์หลวงพ่อเอดส์อืมแต่ก่อนก็รู้สึกหงุดหงิดใจเหมือนกันเดี๋ยวนี้ภูมิใจ เออหลวงพ่อเอดส์เออดี ชื่อเสียงเราดีมาก นะ ถึงจะจำชื่อจริงไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเรียกหลวงพ่อเอดส์หลวงพ่อเอดส์นะ ต่อไปแก่ขึ้นก็หลวงตาเอดหลวงตาเอด แก่มาก็หลวงปู่เอดแล้วแต่นะ ถ้าจำชื่อไม่ได้ไม่เป็นไรนั่งชื่ออาตมาภาพ ไม่ได้ตะขิดตะขวางใจ แต่เรื่องความรู้สึกของคนไทยเนี่ย สิบห้าปี เมื่อก่อนนั้นเอาเอดมาอยู่วัดหลายท่านคงจำได้ อาตมาภาพเป็นข่าวหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์บ่อย ซึ่งทุกท่านก็คงจะเห็นกันอยู่ประจำเอาเอดมาอยู่วัดได้ขึ้น หน้าหนึ่งไทยรัฐตัวใหญ่เลย อุเบกขาไม่ไหวกลัวเอดพระเผ่นกระเจิง ตอนนั้นมีพระอยู่แปดรูปในวัด เอาเอดมาอยู่วัดพระในวัดหนีเกลี้ยงหมดเลย หมดวัดเลย สารภาพก็อยู่กับเอด เลี้ยงเอดยังไง ตอนแรกก็ชะล่าใจนะโอ้เราบิณฑบาตก็พอกินแล้ว ออกบิณฑบาตเลี้ยงเอด เอ๊สังเกตดู ปรากฏว่าญาติโยมที่มาใส่บาตรนี่ค่อยๆหายไปหายไป จนทั้งถึงวันหนึ่ง เดินอุ้มบาตรเปล่าในชีวิตไม่เคยเดินอุ้มบาตรเปล่ากลับมาวัดเลย ไม่เคยอุ้มบาตรเปล่ากลับมาวัด วันอุ้มบาตรเปล่ามาจิตใจเริ่มเคว้งคว้างขามันหนักๆยังไงก็ไม่รู้ก้าวจะไม่ออก คิดแต่ คิดว่าเราจะก้าวไปทางไหนดี ระหว่างการเลิกคบกับเอด กลับมาเป็นขวัญใจของชาวบ้าน อาตมาภาพก็มีญาติโยมศรัทธามากพอสมควรในยุคสมัยนั้นเนี่ย ก็คิดสองทาง สับสนมากเดินอุ้มบาตรเปล่าหน้าแห้งกลับมาเลย เมื่อคืนกันนอนดึกซะด้วยดูแลเอด ตีหนึ่งตีสองตีสามบางทีไม่ได้นอน เขาเจ็บปวดก็ต้องลุกขึ้นมา ทายาทำแผล นะพาเข้าห้องน้ำ อุจจาระปัสสาวะเรี่ยราดเช็ดถูทำโอ้ เป็นงานที่สนุกมากนะ ให้บทเรียนได้ลึกซึ้งมาก ถ้าวันนั้นอาตมาภาพ ไม่สามารถที่จะก้าวผ่าน ความรู้สึกนึกคิดของตัวเองตรงนั้นได้ ก็ไม่มีวันนี้ ทุกคนคงอยากจะทราบว่าอาตมาภาพคิดอะไร ทำไมถึงไม่ยอมแพ้นะ ไม่ได้คิดได้ด้วยตัวเองด้วย เดินเดินเดินมาอุ้มบาตรเปล่าหน้าแห้งกลับมา จะไปทางไหนดีเนาะเวลาคนเราเนี่ยมันตกอยู่ในสภาพที่จนตรอก นะจนตรอก ทุกสิ่งทุกอย่างลุมเร้า เหน็ดเหนื่อยกับการงานเต็มที่กับชีวิตเนี่ยมันคิดไม่ออกหรอก คิดไม่ออกคนเราถึงบางทีต้องฆ่าตัวตายคิดไม่ออก ไปทางไหนไม่รอดมันทนอยู่กับความรู้สึกอย่างนั้นไม่ไหว ถ้าเป็นคนธรรมดาธรรมภาพคิดว่าเขาจะเลือกทางเดียวกัน คล้ายๆกันเลิก เลิกดีกว่าไม่เอาละ ทำดีไม่ได้ดี ทำดีไม่มีใครเห็นใจ ทำไมเราจะต้องมาทำไอ้ตรงนี้ อ่า อาจารย์ภาพก็คิดเหมือนกัน แต่ก่อนจะเข้าวัดก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า เราจะต้องได้ข้อสรุปเรื่องนี้ก่อนที่จะถึงประตูวัด ระยะทางจากที่เดินที่บิณฑบาตมาถึงวัดเนี่ย เดินไปกลับประมาณสิบกิโล นะ แต่ขากลับเนี่ยเริ่มคิด จากช่วงจากห้ากิโลก็เริ่มคิดเพราะว่าบาตรเปล่าเบาใจก็เบาหวิวไปแต่ขาหนักไง ขาจะก้าวแต่ละก้าวหนัก เดินมาทีละก้าวทีละก้าว ตั้งจิตอธิษฐาน ปัญญาไม่เกิด คิดยังไงก็คิดไม่ออกเพราะมีอยู่แค่สองทางจะเลิกหรือจะทำต่อ แต่ไม่กล้าไม่กล้าก้าวเดินไปทางไหน คิดตัวเองไม่ออก ก็เลย เปลี่ยนวิธีคิดใหม่นะ หาคนที่คิดดีกว่าเราดีกว่า เมื่อเราคิดเองไม่ได้คิดถึงใคร ทุกท่านลองทายในใจนะครับว่าธรรมภาพคิดถึงใคร คิดถึงพระพุทธเจ้า อาตมาภาพตั้งคำถามไปเอ๊ะถ้าเป็นพระพุทธเจ้าท่านมาดูแลเอดส์เนี่ยท่านจะเลิกไหมเนี่ย อาตมาภาพคิดอย่างนี้จริงๆนะ ถ้าเป็นพระพุทธเจ้าท่านจะเลิกไหม มันก็เลยง่ายขึ้นมันก็เลยเกิดทาง เห็นทางเลยไม่ลังเลเลย นะ พวกเราก็คงจะทราบและคงจะเดาถูกนะถ้าเป็นพระพุทธเจ้า ท่านจะทำหรือไม่ทำ ท่านจะเลิกหรือไม่เลิกคงไม่ต้องบอก เราคง คงจำได้นะ ครั้งที่พระพุทธเจ้า ท่าน โปรดสัตว์รับบาตรรับบิณฑบาตนะ ก็มีหลายครั้ง หลายหนเหลือเกินใน พระไตรปิฎกที่เราได้อ่านได้เรียนรู้กัน คนด่าท่าน ขว้างปาท่านด้วย ก้อนหินด้วย ท่อนไม้ ทำร้ายท่าน เอาชนะท่าน แม้กระทั่ง พระนนท์ก็ยังทนไม่ไหว สารภาพคิดอย่างนี้ว่าเออ ถ้าเรา ไม่มีความอดทนไม่มีความเพียรพยายามมากพอตรงนี้เนี่ย เราก็ไม่มีพลังมากพอที่จะไปสู่ความพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงได้ ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานว่าจะ มีความอดทนคือขันติ อย่างไม่มีขอบเขตจำกัด มีความเพียรพยายามคือวิริยะโดยไม่มีที่สิ้นสุด อีกข้อหนึ่งก็คือ มีความเมตตาอย่างประมาณไม่ได้ ชีวิตของอาตมาภาพนับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ยัง ยึดหลักในการบำเพ็ญบารมีสร้างบารมีอยู่สามเรื่อง ขันติ วิริยะเมตตาสามอย่าง ซึ่งท่านทั้งหลายก็ปรากฏเห็นกันอยู่ตลอด สิบห้าปีที่ผ่านมา ก็ยังอยู่อย่างนี้ยังเป็นอย่างนี้ ตอนนี้ความอดทนไม่ค่อยจะมี ไม่ค่อยจะมีเพราะอะไร เพราะว่า เราไม่ต้องทนอะไรแล้ว ความเพียรพยายามยังมีอยู่ไหมมีมากขึ้น ขันติ ใช้น้อยแล้วตอนนี้ ก็มาใช้วิริยะกับเมตตามากขึ้นมากขึ้น ฉะนั้นท่านก็จะเห็นว่ากิจกรรมที่อาตมาภาพทำเนี่ย ก็จะออกไปทางเรื่องของ ความเมตตา การสงเคราะห์แก่ประชาชนผู้ยากไร้เด็ก แม้กระทั่ง สัตว์เดรัจฉาน ก็มี เลี้ยงดูให้การสงเคราะห์ ความเพียรพยายามมากขึ้นความเมตตามากขึ้นแต่ขันติน้อยลง สิ่งที่เป็นดอกผลจาก การได้บำเพ็ญบารมีตรงนี้คืออาตมาภาพได้